ได้หมดเลย พี่พี่บอกห้ามได้หมด พี่ดิว พี่ดิว
โอเคเป็นชุดเนาะ
โอเค กล้องดำอ่ะ กล้องไม่อยากให้กล้องไม่อยากให้ถ่าย
เขาอยู่ในโลกกันสองคน
เอ้ย คุณหลับตาไหมไม่ได้ หลีกไม่เหรอหลีกตาตีบ สวย
นะครับต่างคนต่างมานะเอามา มาครับเดินควงกันมามาตรงจุดนี้นะครับอ่าเดินมาปึ๊บ ครับอ่าปึ๊บมาตรงนี้ปล่อยขึ้นแค่ตรงนั้นพอแล้วถ้าพ่อกับแม่ไม่ขึ้น ปล่อยมา
ในที่สุดก็ได้แต่งงานสักที ฝากถึงเจ้าสาว หลังแต่งงานจะให้นอนเยอะๆไม่ต้องทำงานแล้ว
นะคะลูกสาวสาวจะควงพ่อ อย่าลืมว่าที่เขาสวมให้อะไรให้ น้องเอิญต้องยกมือไหว้นะลูก เอิญไหว้นะ
ไหว้
พอเสร็จแล้วเออแล้วก็อีกคนนึงถือช่อดอกไม้ช่อดอกไม้ให้น้องช่อดอกไม้ เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วพอพอสวมเสร็จปึ้งฟึบหันมองหันมองหมู่มวลเชียร์หน่อยครับหอมแก้มหอมแก้ม หอมแก้มต่างคนต่างฝั่งกันหอมคนละหอม
เดี๋ยวแป๊บนึงอยากเห็นเค้กหน้านิดหน่อย
ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเธอแก้เล็บหรือยังอันนี้สั้นเพราะว่าต้องติดกีตาร์
จับคู่นะ จับจับจับไอ้เนี่ยคู่ อ่าเอาดอกปลอมมาหน่อยดิพี่รัก
ดอกป้อมขอดอกป้อม
Energy ข้างหลังเลยนะ มาโอเค พี่แทน
ไกลๆนะลูกไกล
หนึ่งสามสามสองหนึ่ง เยี่ยมเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาเลือกชุดแต่งงานค่ะ อยากจะบอกว่าความ special คือ เราจะเลือกชุดแต่งงานในซีนเองค่ะ
ว้าว
ออมกับพี่หลิงก็จะมาเลือกชุดแต่งงานเองวันนี้นะคะ
ให้น้องออมเลือก
คุณเลือกสิ
อ๋อหลิงเลือกให้คุณ
ไม่ คุณเลือกให้ตัวเองใช่ไหมแล้วเราก็เลือกให้เราแล้วเราก็มาดูกัน
อ๋อโอเค เริ่มเลย
มาลิง mission start
ไว้ เต็ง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 
นี่ขนาดชุดเต็งเต็งยัง เปลี่ยนไหมคะ รอน้องออมเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนให้กว่าที่เราหายไปแล้ว
น้องออมเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมายืน
น้องออมชอบชุดไหน
จะได้ยืนด้วยกัน
Let it go, let it go.
อะไรอย่างเงี้ยมันเบียวเนื้อว่าชอบ